ไม่เหมือนแต่ก่อน ช่วงบ่เสียเรื่องโอนดินแต่ว่าที่ประยุทธ์เป็นนายกที่มัน จะได้เสียภาษีแพง มันประเมินพี่ดินพี่หนองมาอย่างนี้ได้ละแสนอย่างนี้ใช่ไหมถ้าพี่หนองมี10ไร่ล้านหนึ่งอย่างนี้พี่หนองอาจจะ100อะ ร้อยละห้าถ้าแสนหนึ่งเท่าไหร่5,000
มันพูดรถเขา คันเก่าน่ะ
แสนหนึ่ง5,000ถ้า500,000ก็50,000นะเสียภาษี
พี่ปุ่น
ยังไม่หมดอีกเหรอ
นี่หมดแล้ว ไม่ได้ทอดแล้วย่าง
ไอ้หมึกที่หนูซื้อมาไว้สำหรับปิ้งอ่ะพี่รู้
เอามาย่างเอามาย่าง
ไอ้หมึกบดที่หนู
ยังไม่ได้ปรุงอะไรนั่นน่ะ
เด้
เล่นก่อนไหมลูก แม่บอกขึ้นจุดตี อันนี้ผมนะ ไอ้บูน ร้อนไหมที่บ้านอ่ะ อยู่กรุงเทพกับอยู่บ้านไหนเดียวกัน
กรุงเทพมันก็ลมกรุงเทพฝนมันตกยังไง
เนื้อย่าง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 
บ้านพี่เขาทำอะไร
ไม่เคยเห็นปลาแก้วอ่ะดิ
โคเลโคเล
ไม่ใช่กลับบ้านนะพ่อพี่หนักใจนั่นแหละ
ไม่ได้โรยเกลือด้วย ไม่โรยเกลือผ่านข้อสอบ
เนื้อดิบๆไม่ต้องใส่แล้วมันยังกินเลย
แต่แปลกว่ะ
ตั้งนานนั่งดิบอยู่เหรอ
โอ้ขยันแก่
อ่ะมีเดียมแร
เปิดไป
นี่ เพื่อกินคาเกียง
พี่หาเอาชิ้นเล็กๆนะพี่หน่อง มันเอาไปกินหรือเอามาไปเลี้ยงพี่บูน
ช่วง เราไปเลี้ยงเลยดิ ไอ้อยู่ข้างบ้านมันก็ไม่เป็นไรช่วงนี้มันมีเงินซื้อนั่นยาบ้ามันไม่ร้องแล้ว ที่มันอยู่ข้างๆห้องบ้านเนี่ย
เลิกร้องแล้ว
เออมันเก็บมะม่วงหิมพานต์อยู่นั่น มะม่วงพานโล30-40พี่หน่อย
เก็บมันม่วงไปขาย
เออมันปลูกพ่อแม่ปลูกไว้ เป็นเกือบ100ต้นนะครับครับมันก็พูดดีนะ
อยากกินของหวาน
ที่ผมเก็บให้ผมจะคัดให้ผมไปปลูกไง ผมให้มัน40 บาท ปลูกไอ้ตัวผมเลยปลูกไว้ตามคันเทนาเลย
หลังจากกินขนมปังหมดไปแถวนึงแล้วหาของหวานอย่างอื่น
ฟังไว้ โอ้โหมันผ่านไปได้เยอะพี่น้อง
โอ้ยเหยียบแมวเหยียบ
ไม่เดินไปกับลูกอะ
มันไม่กล้าเดิน
กลัวอะไรหมาไม่มีหรอก
โดนรถตู้ฉุดขึ้นรถ
ฉุดไปแล้วก็รีบขับมาส่งที่เดิมมีเหตุผล
โอ้ยดูหน้าแล้วไปไปอยู่เมื่อกี้เรามาจากซอยไหนนะเดี๋ยวมันถีบส่ง
ซอยอยู่เลย
เออ กูจำซอย หน่อยบอก เดี๋ยวเข้าห้องก่อนนะหน่อย